คนทำงานประจำเนี่ยมีเกณฑ์ได้งานหรือว่าย้ายงานกระทันหันตามเหมือนที่บอกอาจจะได้เงินก้อนได้เงินมรดกเออได้เงินพินัยกรรมเอ๊ยยังไงความดันทางเดินหายใจแล้วก็เกี่ยวกับหัวสมองเนี่ยทำบุญที่วัดอ่ะใครเชิญไปเป็นเจ้าภาพอะไรอะไรแบบเนี้ยเราก็ทำบุญร่วมกับเขาก็ได้ไม่ต้องงกกับการทำบุญหรอกบางทีแบบว่าระวังฟืนระวังไฟเด้อ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะพฤหัสพฤหัสเดือนกรกฎาได้ไพ่สำรับที่หก มีคำถามอาจารย์อาจารย์อะไรอาจารย์เป็นอาจารย์สอนไพ่ยิปซีเนาะแล้วก็มีการให้วิชาความรู้แล้วกันในเรื่องของหลายๆอย่างอ่ะมา การอ่านแบบนี้เหมือนเดิมนะเป็นการอ่านโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นพิเศษฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง พฤหัส เป็นยังไงบ้างครึ่งปีแล้วคนเกิดพฤหัสแฮปปี้ดีไหมชีวิต มาเล่าได้นะ กรกฎาคมวันพฤหัส พฤหัสเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องหน้าที่การงานเขาบอกว่าอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำงานใหม่ๆอันที่แบบเราไม่เคยทำมาก่อนหรือบางคนต้องกลับไปช่วยกิจการที่บ้านเออครอบครัวทำธุรกิจอะไรเราพยายามหนีมาโดยตลอดมันอาจจะถึงเวลาที่มันหนีไม่ได้แล้วก็ได้เออเขาบอกว่าคนวันพฤหัสมีโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานกับทางบ้านหรือกลับไปทำงานกับที่บ้านใครมีกงสีมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันถึงอาจจะถึงเวลาที่เราต้องกลับไปช่วยงานที่บ้านเออระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ป่วยไข้ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่าให้ระวังเรื่องเรื่องของการป่วยหนักของคนในบ้านหรือกระทั่งมีเรื่องของงานงานอวมงคลเอออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้อย่าไปคิดอะไรที่มันแบบว่าเกินตัวมากเกินไปบอกว่าอาจจะสูญเสียสัตว์เลี้ยงหรือว่าคนในครอบครัวอาจจะมีการป่วยไข้ไม่สบายป่วยหนักอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าเนี่ยอาจจะถึงเวลาที่เราต้องกลับไปดูแลกิจการที่บ้านเออบางทีอาจจะบอกแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่เราหนีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าทำแล้วมันอาจจะดีกับตัวเองก็ได้มันอาจจะถูกโฉลกกับเรามากกว่าที่คิดก็ได้มีเกณฑ์ได้มรดกมีเกณฑ์ได้เงินจากครอบครัวมีเกณฑ์ได้ที่ทางมีเกณฑ์บอกแล้วว่าเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวกับที่บ้านได้มรดกได้ทรัพย์สินได้ที่ดินมีการแบ่งสรรปันส่วนกับคนที่บ้านอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ชีวิตมีการหักเหคนเกิดพฤหัส ได้เริ่มงานใหม่ได้ทำงานใหม่ได้ทำธุรกิจอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนก็เป็นไปได้ หรือให้ระวังเรื่องของอย่าไปอย่าไปคาดหวังอะไรที่มันต้องได้ เช่นใครขายของหรือใครทำงาน ถ้ายังไม่ได้ พี โอ อ่ะอย่าไปคิดว่ามันจะได้ มันมีเกณฑ์ของการเลื่อนเลื่อนในนาทีสุดท้าย <laughs> หรือว่าอยู่ดีๆแบบว่าลูกค้าบอกจะทำแล้วก็ไม่ทำในนาทีสุดท้าย เพราะฉะนั้นอ่ะเผื่อไว้มีแผนสำรอง อย่าไปโฟกัสที่ลูกค้าคนเดียวรอให้มันมี พี โอ หรือมีอะไรมาซะก่อนเราถึงค่อยมั่นใจว่างานนั้นมัน success มันสำเร็จแล้วเออถามว่าข้อดีมีไหมเรื่องดีก็มีใครที่อยากมีลูกก็อาจจะมีเกณฑ์ท้อง มีเกณฑ์มีบุตร มีเกณฑ์มีลูกในเดือนนี้ก็เป็นไปได้ แต่ว่าเป็นการท้องที่ต้องระวังตัวนะ หมายความว่าต้อง follow up ต้องเช็ค ต้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันมีเกณฑ์แบบว่าดวงดีเลยดวงขึ้นแล้วว่าตกก็ตกเลยในเดือนนี้คนเกิดพฤหัสเนาะ เนี่ยบอกแล้วว่าระวังเรื่องของการสูญเสียหรือไม่ก็บริวารเจ็บไข้ไม่สบาย เออหรือว่าเนี่ยสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยไข้ตายอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้หมดเลยนะก็อย่าไปคิดว่าเฮ้ยทำไมพูดดูอะไรแบบนี้เนาะแบบว่าเตือนเฉยๆเออถ้าเรากังวลก็ไปทำบุญไปทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองสบายใจหรือว่าเราเห็นแบบมีอาการเจ็บป่วยนิดหน่อยเราก็อย่าชะล่าใจแล้วก็ไปหาหมอเออพาไปหาหมอไปอะไรซะอย่าคิดว่ามันจะไม่เป็นอะไรเออมีโรคมีเรื่องของการต้องเสียเงินเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับสถานที่เออระวังเรื่องของฟืนไฟให้ดีระวังแบบว่าอย่าอย่าจุดไฟอย่าอะไรในบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนเผาหญ้าเผาอะไรระวังมันลามนะเออแบบบางทีแบบว่าคิดจะเผาหญ้ากองแค่นี้ลามไปติดบ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะอันตรายเพราะฉะนั้นใครที่จะเผาหญ้าเผาอะไรในที่โล่งที่ทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยประเมินสถานการณ์แล้วก็ควบคุมไฟให้ดีเด้อมันอันตรายใครที่จะทำธุรกิจเดือนนี้สามารถทำได้ไหมเจ้าของกิจการละกันเจ้าของกิจการถ้าไม่มั่นใจถ้าไม่อะไรอย่างเงี้ยมันมีเกณฑ์ของการต้องเปลี่ยนงานที่ทำเปลี่ยนกิจการที่ทำเปลี่ยนธุรกิจที่ทำอยู่เนาะหรือย้ายที่ย้ายทางอะไรแบบเนี้ยส่วนใครที่เป็นพนักงานประจำคนทำงานประจำเนี่ยมีเกณฑ์ได้งานหรือว่าย้ายงานกระทันหันหรือว่าไม่ได้ยื่นเรซูเม่ไว้นานแล้วอยู่ดีๆดันได้เฉยเลยต้องออกจากที่ทำงานเก่ากระทันหันอะไรอย่างเงี้ยก็วางแผนเผื่อไว้ใครที่ทำงานต่างชาติต่างประเทศอันนี้ก็ยังถือว่าไปได้ด้วยดีมีเกณฑ์เดินทางกระทันหันมีเกณฑ์เดินทางแบบไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจเจ้านายบอกให้ไปอะไรแบบเนี้ยเออก็มีเกณฑ์กระทันหันคนที่คิดจะเปลี่ยนงานบอกแล้วว่าหรือไม่ได้คิดจะเปลี่ยนงานเนี่ยมันแบบมันมันก็จะได้ไปได้เปลี่ยนงานโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจละกันส่วนคนที่ยังรักงานอยู่ทำงานที่เดิมมันก็แค่จะมีความรับผิดชอบใหม่ๆหรือมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงเข้ามาอยู่ดีเจ้านายแบบสั่งงานอะไรเรามาหรือเหมือนที่บอกว่าอยู่ดีๆให้เราไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เนี่ยใครที่จะคิดจะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทางก็อย่างกเสียดายเงินก็คือจ้างให้คนไปตรวจบ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะไปตรวจว่าบ้านมันมีทรุดมีอะไรหรือเปล่าสเปคมันตรงหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะอย่าบางคนแบบอุ้ยเสียดายเงินจ้างมาตรวจอะไรเงี้ยไม่ต้องเสียดายถ้ามันพังหรือว่าถ้ามันทรุดถ้ามันเป็นอะไรมามันน่ากลัวกว่าที่คิดนะเออแล้วก็ในส่วนของเรื่องอะไรการเงินการเงินก็ยังพอไปได้ใครที่มีค้าขายมีลูกค้าก็อาจจะมีลูกค้าประจำเหมือนที่บอกอาจจะได้เงินก้อนได้เงินมรดกเออได้เงินพินัยกรรมเอ๊ะยังไง ประมาณนั้น สุขภาพเหรอ สุขภาพนี่ระวังโรคกับหัวใจ โรคเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไร เส้นเลือดสมอง หัวใจอะไรอย่างงี้เนาะ ไม่เกิดตัวเองก็คนในครอบครัว ถึงบอกว่ามีอาการนิดเดียวอย่าชะล่าใจนะ เออ หน้ามืดเวียนหัวอะไรก็ไปหาหมอเถอะ แบบมันไม่ใช่เรื่อง เรื่อง มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเล็กเหมือนที่เราคิดก็ได้ เนี่ยมีอาการเกี่ยวกับอะไรอะ ความดัน ความดัน ทางเดินหายใจ แล้วก็เกี่ยวกับหัวสมองเนี่ย เส้นเลือด ระวังปวดหัวเนี่ย ปวดหัวไมเกรนก็ได้เหมือนกัน คนโสด คนโสดถ้าแอบชอบใครก็บอกว่าให้ลุยให้เดินหน้า บอกความรู้สึกตัวเองหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้เขารู้อ่ะ เออ เปิดแบบทำเป็นแบบเหมือนจะ เหมือนจะปิดแต่เปิดอะไรแบบเนี้ย เออ มีชั้นเชิงนิดนึง แล้วก็เขาบอกให้ไปสารภาพรักหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้คนที่เราแอบชอบอ่ะ เขารู้ว่าเราชอบ ถามว่าจะสมหวังเหรอคะ อะไรเงี้ย ไม่รับประกัน แต่เขาบอกว่าถ้าไม่บอกยิ่งไม่สมหวัง เออ แต่ถ้าบอกก็ยังมีโอกาสลุ้น ห้าสิบห้าสิบ แล้วกันเนาะ อ่ะ สำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่เนี่ยระวังทะเลาะกันด้วยเรื่องเงิน เออ ตีเลยนะ แบบคนนึงเอาเงินไปใช้ แล้วแบบเราจับได้อะไรอย่างเงี้ย เปิดบัญชีมาเงินหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาบอกว่าคนมีคู่มีครอบครัว ให้ระวังทะเลาะกันเรื่องเงิน แล้วก็ระวังเรื่องใช้เงินกับบริวารค่อนข้างเยอะในเดือนนี้ อาจจะเจ็บป่วย บอกว่าดวงคนป่วยมันอยู่ในเกณฑ์ชะตาของวันพฤหัสอ่ะ เกณฑ์ชะตาอะไรอาจารย์ อาจารย์เห็นในไพ่แค่นั้นแหละ อาจารย์เห็นแบบนิมิตเห็นเนี่ย <laughs> ว่าคนเนี่ยจะมีคนป่วยหรือว่าใช้เงินกับคนป่วยค่อนข้างเยอะ เรื่องดีก็เรื่องงาน เออ เจ้านายเขาเรียกว่าสนับสนุนผลงาน เออ มีเกณฑ์ที่แบบว่า เออ ได้รับการโปรโมท ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา แต่ก็มีเกณฑ์เปลี่ยนกระทันหันในบางคนเหมือนกันเปลี่ยนงานเนาะ เนี่ยความรักบอกแล้วว่าคนที่มีคู่ก็ให้ระวังเรื่องของทะเลาะกันด้วยเรื่องเงิน แบบมีคู่ในที่นี้คือมีครอบครัวอยู่ด้วยกันนานๆแล้วนะ ไม่ใช่แบบคู่หวานแหววอะไรอย่างนี้นะ กลางเดือนกรกฎาคมมันจะดีขึ้นในทั้งการงานการเงิน ทุกอย่างละกัน แต่ปลายเดือนเนี่ยบอกแล้วว่าระวังฟืนระวังไฟเด้อ แล้วก็ระวังอะไรกระทันหันหน่อยเนี่ยบริวารเดือนนี้ไหว้อะไรดีทำบุญที่วัดอ่ะใครเชิญไปเป็นเจ้าภาพอะไรอะไรแบบเนี้ยเราก็ทำบุญร่วมกับเขาก็ได้ไม่ต้องงกกับการทำบุญหรอกบางทีแบบร้อยสองร้อยก็ทำไปเถอะเธอเธอก็ขอพรเอาอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบว่าคิดเยอะกับการทำบุญแต่ตัวเองขออะไรขอเงินตลอดเลยเพราะฉะนั้นก็แบ่งสรรปันส่วนไปไปให้ให้เงินก็ได้เขาเรียกว่าอะไรไปทำทานทำบุญบ้างก็ได้แล้วก็อย่าเสพข่าวเยอะข่าวพระไม่ดีอันนู่นอันนี้อาจารย์พยายามจะบอกอยู่เสมอว่ามันไม่ใช่หน้าที่เราที่เราจะไปตัดสินใครบอกแล้วว่าพระก็เหมือนคนน่ะท่านก็คือก็เป็นคนน่ะพระสงฆ์อ่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของกิเลสที่ต้องฝ่าฟันที่ต้องขัดเกลาเหมือนกันตัวอาจารย์เองก็เหมือนกันทุกคนเหมือนกันต้องขัดเกลาจิตใจตัวเองอะไรแบบเนี้ยพระสงฆ์เหมือนกันวัดเหมือนกันมันก็มีดีมีไม่ดีมีอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราไม่ต้องเอาเก็บมาคิดหรือว่าโอ๊ยไม่อยากทำบุญที่วัดเลยอาจารย์มันย้อนแย้งนะบางคนอยากไปถ่ายรูปวัดสวยๆอยากไปทำบุญให้วัดสวยๆแต่ไม่อยากจ่ายตังค์ให้วัดอะไรอย่างเงี้ยวัดจะตังไหนมาตัวเองโอ้ใช่ไหม ถามหน่อยว่าวัดจะตังไหนมาซื้อมาสร้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้จริงๆดวงคนวันพฤหัสอะทำบุญสร้างวัดนี่จะทำให้ตัวเองเป็นอะไร เงินทองเข้าเป็นกอบเป็นกำ เพราะฉะนั้นก็เลือกมาสักวัด วัดที่เรารู้สึกว่าสบายใจ เออวัดใกล้บ้านเราวัดที่เราสบายใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำไปอาจารย์เชื่อว่าไม่มีใครทำบุญจนหมดตัวหรอก แบบไม่ได้ทำแบบเป็นแสนเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ทำเยอะ เราอย่าไปคิดเยอะ ทำแค่แบบห้าร้อยพันหนึ่งแต่แบบโหเก็บมาคิดว่าวัดนี้เขาอย่างนั้นอย่างนี้ จะได้บุญได้บาปก่อน เพราะฉะนั้นอะทำไปแล้วก็ให้สบายใจซะ เออ ถ้าเกิดมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยวัดที่เราทำเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่ดี ก็ช่างมัน บอกแล้วเราไม่ได้ไปทำเยอะ เออ เราก็คิดซะว่าเออดีจังเลย ที่สุดแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเจ้าหรืออะไรก็ตามแต่ท่านก็ให้เห็นว่าเออคนไม่ดีมันก็ต้องถูกแฉ ถูกให้คนเขารู้ในหนึ่งวันในในวันใดวันหนึ่งก็ดี แต่ว่าสิ่งที่เราทำบุญสร้างศาสนสถานนะบำรุงเนี่ยหลังคาโบสถ์บำรุงวัดมันก็ยังคงอยู่เป็นวัตถุที่ยังอยู่อะไรแบบนี้ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากที่จะบอกอ่ะเดือนนี้สร้างวัดดี เพราะฉะนั้นอ่ะคนพฤหัสอ่ะก็ทำบุญสร้างวัดแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเออก็ทำไปแล้วก็แล้วกันอย่างเงี้ยเออบอกเลยอย่าเสพข่าวเยอะคิดมากมีมีทุกที่แหละคนดีคนไม่ดีเนาะก็ประมาณนี้ถือว่าไม่แย่แต่แค่ระวังเรื่องสุขภาพของคนในบ้านคนใกล้ตัวไว้หน่อยเนาะแล้วก็เนี่ยบ้านพังบ้านต้องซ่อมก็มีระวังฟืนไฟเนาะก็ประมาณนี้เดือนกรกฎาคมก็ขอให้คนวันเกิดวันพฤหัสผ่านพ้นไปได้อีกเดือนนึงอาจจะมีข่าวดีจากลูกอาจจะมีข่าวดีเรื่องบุตรเข้ามาอ่ะประมาณนี้นะขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีค่ะ